ซิงเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อยู่ดีกินดีมั่งมีศรีสุข สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม กลับมาเจอกับหน่อยอีกแล้ว วนิภา บัวสี มื้อนี้หน่อยมาเป็นพิธีกรรายการอาหาร Live อร่อยทางช่องบันเทิงทีวีค่ะ และมื้อนี้หน่อยกะ อ่าสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศร้านอาหารของคนนิวซีแลนด์นะคะ ก่อนที่จะพาไปทำอาหารนะคะ ตามหน่อยไปเบิ่งไปชมนำกันได้เลยค่ะ ค่ะหน่อยกำลังจะพาทุกคนนะคะ ไปทานอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะอยู่บ่ไกล เป็นร้านอาหารของคนนิวซีแลนด์นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าหน่อยสิพาทานอีหยังนะคะ ตอนนี้หน่อยพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านกาแฟร้านนี้นะคะ Red Shed บ่ไกลจากบ้านนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งข้างในนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวหน่อยต้องสวมแมสก่อนนะคะ เข้าไปข้างในต้องสวมแมสต้องโชว์ vaccine pass นะคะ แล้วก็ต้องสแกน คิว อาร์ code ก่อนนะคะ หน้าร้านนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ภายในบริเวณร้านนะคะ ค่ะทุกคนนี่นะคะหน่อยกำลังจะมาสั่งเมนูอยู่ร้านนี่นะคะซื้อร้านดิเชนะคะดิเช บ่ไกลจากบ้านนะคะขับรถมาแค่บ่ถึงสิบนาทีนะคะ เมนูที่หน่อยจะสั่งนะคะก็คือ smoked salmon scrambled pita spinach mushroom topping with sour cream salad avocado wild wild grain toast นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะสั่งนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูที่หน่อยจะสั่งเดี๋ยวหน่อยจะลองชิมให้เบิ่งนะคะว่า choose one and I order order smoked salmon scrambled.
Oh, you're going to that, that one, are you?
Yeah,
The
smoked salmon.
scrambled.
Yes.
John wants the.
Pardon?
Do you have milkshakes or
Uh, we have smoothies.
smoothies? Okay.
Sorry, can I change um uh coffee hot drinks uh uh cappuccino one?
You want a cappuccino?
Yeah.
And not and, and the pineapple?
No, no pineapple.
No, no pineapple.
No pineapple.
Sorry, I want to
And
sorry about that.
was that a large cappuccino?
Uh yes.
Large. And with chocolate or cinnamon?
Chocolate.
Chocolate.
Okay, I'll go put it through for you guys.
Good on you.
Thank you.
Thank you.
Oh, you want to keep?
ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ
I don't know. I don't know
บลูเบอร์รี่
See out their,
แต่ว่ามันบ่ใหญ่ปาน
their other two-year term yet.
ใดนะคะเพราะว่า
I, I reckon
อยู่เป็นบลูเบอร์รี่นะคะ อยู่ในร้านเพิ่น
Even yet.
อากาศก็เป็นแบบบ้านสวนนะคะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะคะ อยู่กับสวนเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นต้นองุ่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แมวเหมียว เดี๋ยวหน่อยพายางไปเบิงระวังรออาหารนะคะ เดี๋ยวหน่อยพายางไปเบิงภายในร้านแต่ละหม่องนะคะ นะคะ มีที่นั่งกว้างขวางนะคะนี่ค่ะไปย่างออกมากันข้างบนนี่ก็เป็นต้นองุ่นนะคะนี่
ผู้ดำเนินรายการสวย ขอบคุณค่ะ คุณแคท
นะคะทั้งหมดจะลุ่มรื่นไปบกเป็นลานแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ข้างหลังนี่ก็เอ่อข้างหลังนั่นก็เป็นต้นแอปเปิลนะคะทั้งหมดเลยนะคะต้นแอปเปิลเดี๋ยวหน่อยพายางไปเบิ่งนะคะ มาทานอาหารแล้วก็นั่งชมสวนเพิ่นน้ำนะคะนี่ค่ะภายบริเวณในลานทั้งหมดนะคะนี่ค่ะเนี่ยค่ะต้นแอปเปิลต้นใหญ่หน่วยเป็นหน่วยแอปเปิลพันธุ์น้อยหน่อยๆนะคะ
อากาศร้อนค่ะ
สีแดง
ช่วงนี้อากาศยังร้อนอยู่ค่ะ
หล่นพื้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
ยังไม่มีฝนเลยตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสจนตอนนี้ค่ะ มีแค่วันหนึ่งนะคะ ตกนิดนึง
ทั้งหมดนี้ก็คือต้นแอปเปิลนะคะข้างบนนี้เป็นต้นแอปเปิลนะคะ ทุกคนนะคะยาวไปฝุ่นเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเจ้าของอ่าที่ร้านอาหารทั้งหมดนะคะแอปเปิลล้นเขาบอกหลายแอปเปิลล้นเต็มเลยค่ะ
ร่มรื่นดีจัง ค่ะ
นี่นะคะ
ร้านอาหารกว้างๆนะคะ นั่งสบายๆ
ค่ะ บริเวณของภายในร้านเพิ่นทั้งหมดวันธรรมดา
แอปเปิล
เอ่อบางเอ่อวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็จะมีตลาดนัดอยู่นี่นะคะ
แอปเปิลมีลูกทาน ได้แต่ว่าที่นี่ต้นผลไม้เยอะค่ะพี่เหมียว
มีตลาดนัดมาขายของ
เขาก็ไม่ค่อยทานกันตามที่เขาปลูกโชว์นะคะเขาก็จะไม่ค่อยทานกัน
นะคะ บรรยากาศน่านั่งมากๆเลยนะคะ ร่มรื่นนะคะ นะคะแอปเปิลจากสวนนะคะ จากต้นเนี่ยค่ะข้างบนนี้มีแต่ต้นแอปเปิลนะคะ นี่ มุมทางนี้ก็เป็น แบบนี้นะคะ นะคะ เป็นว่าพายางกลับไปทานอาหารนะคะสงสัยได้แล้วนะคะ
พื้นที่กว้างแต่คน
ตอนนี้
ลูกค้าเยอะมากทุกวันเลยค่ะ ที่นี่เขาจะเปิดร้านอาหารของคนนิวซีแลนด์ เดินไป ตอนไปแคนาดา ค่ะ ที่นี่เขาจะ ส่วนมากจะเอา องุ่นนะคะทำไวน์ มีที่ทำนะคะ ไม่ไกล
คนกาแฟคาปูชิโน่หน่อยได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นแก้วง่ายเลยนะคะ เดี๋ยว มาใส่น้ำตาลก่อน กาแฟนิวซีแลนด์นะคะ เป็นกาแฟที่หอมและก็รสชาติดีมากๆเลยนะคะ เป็นกาแฟที่ดีที่สุดนะคะ อ่า ลองชิมดูนะคะ เป็นกาแฟที่อร่อยมากๆเลยค่ะ smoked salmon นะคะ
บรรยากาศคล้ายๆบ้านเรา
เดี๋ยวเราจะซิมเบิ่งนะคะ
ค่ะ เงียบๆร่มรื่น
นี่เป็นไข่นะคะ เขาก็จะมีครีมครีมเศร้านะคะ ก็คือครีมออกสมๆจักหน่อยนะคะ แต่ทานกับอะโวคาโดนะคะ
ซอสเปรี้ยวนะคะ
นี่นะคะ กับผักนะคะ อืม อืม ผักหลายเลยนะคะ อืม ปลาแซลมอนนะคะ นี่เป็นซอสเปรี้ยวนะคะ ทานกับอะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนำค่ะ มันฝรั่งนะคะ สายนะคะหน่อยทานบ่หมดดอกค่ะ แต่ได้เครื่องนึงก็ยังเหลือเกือบเต็มเลยค่ะ จานใหญ่แห้งเลย
จานใหญ่มากเลยนะคะ น้อยทานได้สามสี่ครั้งเลยนะคะ น้องเต้
เป็นแซลมอนแล้วก็ผัก spinach แล้วก็ค่ะรสชาติเอ่ออืมจากภายในนะคะเพิ่นก็มีพวกเอ่อรูปภาพไว้จำหน่ายและขายนำค่ะเดี๋ยวหน่อยจะเบิ่งนี่นะคะน่ารักผ้ากันเปื้อนนะคะน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะผ้ากันเปื้อนเด็กน้อยผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะห้าสิบดอลนะคะ อันนี้หกสิบดอลอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวหน่อยจะดู
ไปกินด้วย เดี๋ยวมาเดี๋ยวพาไปค่ะพี่เหมียว
เดี๋ยวมาจะเลือกสีไหนดีนะคะ
แต่จานใหญ่มากเลยนะคะ เท่าทานได้สี่ครั้งสี่รอบสำหรับน้อยนะคะ
สามารถใส่ได้ทั้งสองข้าง เดี๋ยวมาเอาอันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เจ็ดสิบดอล
ผ้ากันเปื้อนเขาทำ
สิบดอลสามารถใส่ได้สองข้างเลยน่ารักมากๆ
ใส่ได้สองด้าน
One, uh,
เจ็ดสิบดอล
uh, handmade or
เจ็ดสิบดอลบะดอลหนึ่งประมาณยี่สิบ
very nice.
ยี่สิบ
Oh, this
ยี่สิบดอลนะคะ ยี่สิบบาทอะค่ะ
the same to here. Uh,
เจ็ดสิบดอ ลก็เกือบ
same for sale here.
เกือบสองพันเกือบสองพันค่ะ
Thank you.
สวัสดีค่ะพี่ยายา
เป็นของร้านที่อยู่ตรงใกล้ๆนะคะเขาฝากมาขายที่ร้านนี้นะคะ
ซื้อมาฝากด้วย
ข้างในนี้เพิ่นกะ
อยู่เมืองไทย
มีผ้าวาด
สวยๆเยอะ
ไว้จำหน่าย
ราคาแพงเหมือนไทยไหมคะ
ผ้าวาด
ผ้ากันเปื้อนเกือบสองพันบาทถ้าเป็นเงินไทย เจ็ดสิบดอล
วาดต่างๆนะคะ
ราคาแพงกว่าเมืองไทยนะคะ แต่เป็นอ่าสินค้าที่เขาทำเองทำ handmade อะค่ะ ถ้าไปซื้อเมืองไทยได้เป็นสิบสิบผืนเนี่ย
นี่ก็เป็นภาพวาดนกนะคะ
เขามีภาพวาดไว้จำหน่ายด้วยนะคะ
มีแต่ละราคานะคะ อันข้างบนสองร้อยยี่สิบห้าดอลนะคะ
สองร้อยยี่สิบห้าดอล
ร้อยเก้าสิบห้าดอลนะคะ เป็นนกของโคตรของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ในประมาณร้อยสามสิบห้าดอลนะคะ ร้อยแปดสิบเป็นภาพของสัตว์นะคะ
ร้อยแปดสิบก็เกือบห้าพันบาทค่ะ
ค่ะก็เป็นสบู่ที่ของ handmade นะคะ เป็นสบู่ที่ทำเอาไว้ใส่ในห้องน้ำนะคะ ของคนนิวซีแลนด์เขาเฮ็ดเองนะคะหอมๆนะคะ
ผลิตจากผลไม้นะคะ สบู่
มีจำหน่ายนำนะคะ What time you close? What time here you close?
Um, three thirty?
Three thirty. You open? Uh, what time start?
ส่วนมากที่ร้านคนกีวีเขาจะเปิดประมาณ
Eight.
แปดโมงปิดบ่ายสามครึ่งนะคะ ถ้าเป็นของร้านคนเอเชียก็จะเริ่มเปิดประมาณห้าโมงเย็น
ค่ะหลังจากที่หน่อยพาไปทานอาหารที่ร้านแล้วนะคะ
ถึงสี่ทุ่มค่ะ
แล้วหน่อยก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ
ถึงสามทุ่มค่ะ
เดี๋ยวหน่อยสิพาทุกคนไปเฮ็ดอาหารเมนูง่ายๆนะคะเดี๋ยวตามหน่อยไปเบิ่งในครัวนำกันกับหน่อยเลยค่ะ
ปีหน้าจะพาเต้ไป มาเลยค่ะพี่ เดี๋ยววันนี้น้อยจะทำเมนูง่ายๆ
คนมื้อนี้หน่อยได้ปลาแซลมอนมานะคะ แต่ว่ามื้อนี้หน่อยจะทำปลาแซลมอนหมกหมกในในกระทะนะคะ หน่อยมีปลาแซลมอนเอามาหั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วหน่อยก็มีอ่าตำมีตะไคร้หอมแดงพริกแห้งนะคะ
ตลาดบ้านเราไหม
แล้วหน่อยก็มีข้าว
เหมือน เหมือนบ้านเราค่ะ
ข้าวเบียร์นะคะ คือข้าวข้าวสารข้าวเหนียวแช่ไว้นะคะ ไว้ตำใส่นำกันนะคะสำหรับผักที่หน่อยจะใส่ก็คือ มีผักอีตูที่เก็บมาจากสวนใหม่ๆค่ะ
ใบแมงลัก
ผักอีตูกับต้นหอมนะคะ
กับต้นหอม
เดี๋ยวหน่อยพาไปเฮ็ดวิธีเฮ็ดง่ายๆเลยค่ะ ถ้ามันชิ้นใหญ่เราก็ตัดอีกท่อนหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าหน่อยอยากอยากอยากเฮ็ดตอนใหญ่ๆนะคะ
ไม่ต้องตำ
พริกหอมแดงตะไคร้นะคะตำพอหยาบๆนะคะบ่ต้องละเอียดมากเกินไปนะคะ
ละเอียดมาก
หลังจากนั้นนะคะ น้อยกะตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะเพื่อจะเอาไปคั่วก่อนนะคะ แล้วเราก็นำ ทั้งหมดนี้นะคะ คั่วเพื่อให้หอมนะคะ
ถ้ามีหน่อไม้ใส่หน่อไม้ก็อร่อยนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปด้วย
เดี๋ยวนะอ่าโคกโคกนะคะเราก็ไปเติมน้ำเพื่อให้เป็นน้ำตรงก้นโคกเล็กน้อยนะคะ คั่วพอ หอมแล้วเราก็ ใส่น้ำนี่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปตำข้าวเบื่อต่อนะคะ นี่นะคะข้าวเบื่อนำมาตำค่ะ ค่ะมาพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนี้เดือดนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ
หอมมาถึงนี่ เดี๋ยวใส่ปลาร้ายิ่งยิ่งเพิ่มความนัวนะคะพี่เหมียว
นี่นะคะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ
ทานกับข้าวเหนียว
ปลาแซลมอนนะคะ
แซ่บมาก ปลาแซลมอนสุกง่ายมากๆค่ะ
ปลาแซลมอนแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ แล้วเราก็ปรุงนี่นะคะน้ำปลาร้า ผู้ใดชอบเอ่อผงนัวก็ใส่ผงนัวได้นะคะ เราปรุงแค่นี้นะคะ
ปลาร้าก็นัวแล้ว แค่น้ำปลาร้าก็นัวมากแล้วค่ะ
และสุดท้ายก็ ผักนะคะ ข้าวเบื่อลงไปเพื่อให้มันข้นและก็เหนียวจักหน่อยนะคะ
มีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวแล้วก็ใบมะกรูดลงไปอีกนะคะ เพิ่ม ความหอมนะคะ
นะคะทานกับข้าวสวยหอนๆกำลังหนึ่งอยู่เนี่ยค่ะข้าวสวยหอนๆ
น้ำลายแตกเลย พี่เหมียวทานอาหารอีสานไหมคะ คุณคุณแคททานอาหารอีสานไหมคะ
จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ก็ข้าวสุกเล็กน้อยค่ะ ปลาเริ่มสุกแล้วเด้ค่ะ ปลาแซลมอนจะสุกง่ายค่ะง่ายมากๆ
ใส่ข้าวเหนียวตำเพิ่มให้ อ่าข้นนะคะ แล้วก็เป็นเหนียวเหนียวเหมือนหมกปลานะคะ
ถ้าผู้ใดชอบเอ่อผงปรุงรสผงชูรสก็ใส่ได้เลยค่ะแต่หน่อยก็ใส่แค่น้ำปลาร้าแค่
สวัสดีค่ะวันนี้ทำเมนูอะไรคะ เอ่อหมกปลาแซลมอนนะคะ น้องเดีย ทานทานไม่ทราบทานเป็นทานเป็นไหมคะ เป็นอาหารอีสานนะคะ
หอมๆนี่ค่ะ ผักอีตูหอมๆ
ไม่ใส่ปลาร้าก็ได้นะคะ เป็น เป็นน้ำปลามักหลาย
กับต้นหอมใบแมงลักและต้นหอมนะคะ
ใบแมงลักที่น้อยปลูกเองอะค่ะ เอาเม็ดมาหว่านขึ้นกำลังงามเลยนะคะ
ตีไฟได้เลยค่ะ หมกปลาแซลมอนนะคะ วิธีเฮ็ดง่ายๆเลยค่ะ
ถ้าเราจะพิถีพิถันเราก็ไปใส่ใบตองแล้วก็หมกใน ตึงอีกนะคะ เพิ่มความหอมของใบตอง
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าถ้าสำหรับท่านใดที่ไม่ทานปลาร้านะคะ ก็ใส่แค่น้ำปลานะคะ
นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วหมกปลาแซลมอนตอนใหญ่ๆเลยค่ะชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะทานกับข้าวเหนียวห่อนๆนะคะเดี๋ยวมาจะชิมให้เบิ่ง
ค่ะ อร่อยมากๆค่ะทานแล้ว
ปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลย
ไม่เป็นปลาเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะ
อื ม
หรือเนื้อหมู ไม่เคยทานค่ะ แต่ดูแล้วคงจะแซ่บน่าดูนะคะ แซ่บค่ะ คุณเดีย ปกติทานส้มตำปูปลาร้าไหมคะ แซ่บจริงค่ะ confirm confirm กระติบข้าวน้อยทานเกือบหมดเลย ค่ะ
ค่ะวิธีเฮ็ดอาหารง่ายๆกับหน่อยนะคะแถมอร่อยนำนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ
ตรงร้านอาหารตรงร้านอาหารเขามีจำหน่ายกรอบรูปภาพวาดศิลปะด้วยนะคะ ไม่กินน้ำปลาร้ากินเป็นตัวๆฉีกเลยใช่ไหมคะ อร่อยมาก แซ่บ ที่นี่ก็มีค่ะปลาร้าปลากระดีในขวดน้อยก็ซื้อมาไว้ค่ะ เวลาตำน้ำพริก ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หน่อยแน่เด้อค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมมีไอเดียเจ๋งๆก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยเด้อค่ะ ก่อนอื่นหน่อยก็ต้องขอขอบคุณรายการดีๆพี่แมวเหมียวเขียวเพชรผู้ผลิตรายการและน้องเตศิระผู้โปรดิวเซอร์ของเฮานะคะ ที่มีรายการดีๆให้หน่อยได้มาเฮ็ดให้อ่าให้นำให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ และสำหรับ อี พี นี้นะคะ หน่อยก็ขอลาคุณผู้ชมไปแค่นี้นะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ